สำหรับทิศทางกราฟวันนี้นะครับ มันก็ กลับขึ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ไม่ไหวนะครับ ก็ต้องปรับเปลี่ยนแผนการเทรดนะ ก็ภาพรวมนะตอนนี้ก็คือ Bitcoin นะครับ ก็เหมือนลงมาฟอร์มตัวสะสมพลังช่วงหนึ่งแหละนะครับเดี๋ยวขึ้นต่อนะ เป้าหมายเดิมนะครับ เป้าหมายแรกแล้วกันนะ ไม่ใช่เป้าหมายเดิม ก็ยังมองไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ ที่มันจะขึ้นไป ล้าง short ข้างบนนะครับนะ ส่วนข้างล่างเนี่ย ถ้ายังมุด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ไม่ไหวนะครับ เป้าหมายน่าจะสุดๆอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน นะครับ จะมันจะมีไอ้ไอ้จุดล้างพอร์ตรองอยู่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะ แต่ไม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 ่ถึงกับว่าเยอะมากนะครับนะ แต่ว่าคิดว่านะน่าจะลงมาเขี่ยแถวนี้ก่อนนะ แล้วกลับขึ้นนะครับ ตัวอื่นก็น่าจะประมาณประมาณเดียวกันนะ ส่วนมุมมองนะ วันนี้ก็เอาเอาในห้อง วี พี นะ ห้อง Discord ห้องทีมเทรดนะ มาคุยมาคุยกันในคลิปเล่นนะครับนะ เพราะว่าอ่าก็ยังไม่มีอะไรที่จะต้องอัปเดตมากนะครับ ก็เป็นการพูดคุยกันระหว่างวันนะ แล้วก็มี เนื้อหาสาระนิดนึงนะครับ เนื่องจาก ทรงกราฟนะครับนะมันเข้าขั้นสามหัวนะครับนะเป็น triple top นะ นี่นะ pattern นี้เลยนะครับ แต่ภาพรวมนะครับกราฟของ Bitcoin เนี่ยนะครับมัน มันหัวมันใช่นะครับ แต่ neckline มันไม่ใช่ neckline มันหลุดลงมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมอง triple top เราก็ต้องตัดออกไปนะครับ แต่มุมมองของ double top นะครับที่เป็นสองหัวก่อนหน้านั่นคือของจริงนะครับ double top นะครับ อันนั้นมี neckline นะครับนะอยู่บน neckline ตลอดนะครับ ไม่มีหลุดลงมาเนาะนะครับนะ ก็เอามาคุยกันเนาะก็ภาพรวมนะ ภาพรวม Bitcoin แล้วกัน ตอนนี้อยู่ประมาณหนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งแสนเจ็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อยนะครับ ดูเหมือนจะดูดีนะครับ แต่ภาพรวมมันไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เนี่ย เพราะว่าหนึ่งวันเนี่ยมีปัญหาอีกแล้วนะครับ ก่อนจะปิดสัปดาห์เมื่อวานนะ อย่างที่ผมบอกก็คือถ้าปิดสัปดาห์ฉลุยนะ ก็คือปิดสัปดาห์เหนือ แสนเจ็ดแปดหนึ่งสองเนี่ย ภาพรวมมันจะ วิ่งแรงนะครับ ไปถึงแสนสามนะ แต่ พอเข้าเข้าวันเสาร์ช่วงเช้ามาก็ไปปิดต่ำกว่าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบสอง อ่าเนี่ยแท่งแดงเนี่ยนะครับ ปิดหลุดนะครับ แล้วก็ภาพรวม ระหว่างวันก็มาติดต้านตรงนี้ต้านแรกเลยนะครับ ก็ยังไม่สามารถมุดออกไปได้นะ และอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวถ้าเคลียร์หนึ่งแสน หนึ่งแสนหกพันแล้วไม่เด้งกลับขึ้นไปทำ new high ใหม่นะ มันก็จะลำบากขึ้นมาอีกนิดนึงแหละ นะสำหรับภาพรวมสัปดาห์หน้านะ แล้วสัปดาห์หน้าเป็นเป็นมุมมองของการปิดเดือนด้วยดิ ใช่หรือเปล่า นั่นแหละ อีกสัปดาห์เดียวก็จะเป็นการ ก็จะเป็นมุมมองของการปิดเดือนอ่ะ อีกสัปดาห์เดียวเท่านั้นนะ นะ แล้วก็ภาษีศุลกากรนะครับ ก็มีการ ขู่ว่าจะเก็บ ไข่ดอกโชกุนใช่ไหม ขู่กันขู่กันว่าจะเก็บช่วง วันที่หนึ่งมิถุนาใช่ไหมก็เป็นเรื่องไง นะครับ แต่ขู่ที่ไรนะสุดท้ายก็น้ำเย็นไปลูบกัน ทุกครั้งนะครับ เอาน้ำเย็นไปลูบกัน แล้วก็ตลาดก็ฟื้นขึ้นมา มันมันเป็นแผนหรือเปล่า หรือว่ามัน คือมันไม่ได้กะจะเก็บกันจริงแค่ขู่กันไปมาเพื่อเจรจากันเพื่อตกลงกันอย่างเงี้ย นะเพื่อเปิดข้อตกลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเจอความผันผวนตรงนี้แหละนะครับนะก่อนที่จะวิ่งไปข้างบนเนี่ย มันก็ไม่ได้วิ่งแบบว่าหมาหวานหมูอะนะอย่างที่ผมบอกอยู่ประจำบูรันรอบเว็บห้ามันไม่วิ่งหมูนะมันจะสะบัดเราตลอดแหละ นะ มันสะบัดเราตลอดตกใจก็ลงรถนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวดูภาพรวม day ของวันวันเสาร์แล้วกัน วันอาทิตย์เช้าวันอาทิตย์ดูว่ามันจะกลับมาปิดสูงกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบสอง ไหมนะครับถ้าสูงกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบสอง เราก็จะหาจุดเข้าแถว หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งสอง หรือไม่งั้นก็รอเข้าจุดล้างที่ หนึ่งแสนหกพัน นะแล้วก็วาง เอส แอล นะ เอ็ม เอ็ม เอส แอล ดีๆนะ นะครับภาพรวมของ Ethereum เป็นไงบ้าง เอ่อ Ethereum อะไรเนี่ย Ethereum นะตอนนี้ ณตอนนี้เป็นมุมมองของ อ่ายังไม่ใช่มุมมองของ Double Top นะ ในภาพรวม Day อะ ยังไม่น่าใช่นะครับ ติดสองหกหกสองนะครับ ยังไม่สามารถยืนได้ใช่ไหมเออยืนไม่ได้สักวันเลยนะ นี่สองวันล่าสุดนี่ยืนไม่ได้นะวันก่อนนี่ยังไปปิดได้นะ วันที่สิบสามเมษสิบสามพฤษภาปิดได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเทสอีกรอบนึงเดี๋ยวรู้ถ้าปิดไม่ได้เดี๋ยวมันก็ไม่ขึ้นเองอะนะครับแต่ถ้าปิดได้ปิดสูงได้ก็รันต่อนะ เทเรียม มันเกิดจากภาพนี้ ก่อนที่ ก่อนที่มันจะดิ่งแรงๆนะ ไม่ใช่ดิมันดิ่งก่อนแล้วนี่ มันไปเกิดการลองลองก่อนหน้าเนี่ยมันไปเกิดการลองแถวหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเยอะนะเป็นรายย่อยนะ โดนกินเลยนะครับ มันมันอาศัยจังหวะข่าวด้วยไงนะครับคือจะเคลมว่าตัวเองเทรดเทรดถูกทางมันก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าหนึ่งเลยไม่ได้เทรดตามเทคนิคอะไรเลยนะครับ นะเพราะว่าหนึ่งแสนหนึ่งมันไม่ใช่โซน Fibo อะไรนะ นะครับ มันไม่ใช่โซน Fibo อะไรเลยนะหนึ่งแสนหนึ่งเนี่ย คือเอาง่ายๆนะสำหรับมุมมองผมนะ แค่ข่าวออกมา ผมก็อยู่หน้าตรงนั้นนะผมก็ไม่ได้ short อะไรลงมาเลยแล้วก็ไม่คิดว่าจะ short ด้วย นะครับขนาดผมชอบชอบสาย short นะ ผมชอบมุมมองเพราะมันลงไวดีแต่ผมไม่ไม่ค่อย short เพราะว่าตลาดแบบเนี้ยนะครับถ้าเราโฟกัสผิดทางมันก็จะ มันก็จะทำให้เราไปเสียเวลาในจุดนั้นแล้วไม่ได้ ที พี อะนะ อย่างเช่นเมื่อวานเนี่ย ประมาณกี่โมงไม่รู้ช่วงเย็นๆนะ นะผมก็เอาส่งไปนะครับ ผมก็เอาส่งไปในห้อง Signal แหละ ไหนนะ ก็ส่งไปในห้อง Signal นะครับ ส่งไปในห้อง Signal นี่ข่าวแรกเลยนะครับ ข่าวแรกเลย ก็ Apple นะครับโดนขู่ขึ้นภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าขู่ขึ้นภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้นี่ ไม่รู้ว่าไอ้ Twitter เนี่ยโพสต์ก่อน Twitter หลักของ Watcher Guru ด้วยนะครับนะ ก็โพสต์ก่อนนะก็ ทีมเทรดก็เอายังไงดีจะมีผลไหมอะไรเนี่ยเหมือนจะดิ่งเนี่ยทุกคนรู้หมดนะครับว่ามันมีผลนะแต่ว่ามันก็อย่างที่ว่านะ ถ้าเราจะไปกด short ตรงนั้นมันก็แล้วแต่ความสามารถของใครแต่คนคือเป็น short สั้น จะเอามาเคลมทิศทางยังไงมันมัน short ตามข่าวนะผมเห็นแต่ที่เอามาเคลมกันก็ดูตลกดีนะเคลมเพราะอะไรเหรอเคลมเพราะข่าว <laughs> เนี่ย แล้วอีกสักพักหนึ่งไม่เกินหนึ่งนาทีเนี่ยข่าวใหญ่กว่า ประธานาธิบดีเสนอนะ เสนอนะครับประธานาธิบดีเสนอนำเข้าจาก นำเข้าภาษีจากสภาพยุโรปเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ใหญ่ ข่าวเนี่ยใหญ่จริงๆทุกคนก็ลงกันหมดนะก็อย่างที่ผมบอกนะครับเรา มุมมองเนี้ยสำหรับสายสายกูรูสายเทรดเอามาเคลมมันก็ดูตลกดีนะนะครับ คือ short เพราะข่าวไม่ได้เอาอะไรเลยนะครับ ข่าวไม่ดีมากู short ไว้ก่อนละนะครับ เรามาเคลมเป็นเทคนิคกราฟไม่ได้นะ มันใช่เทคนิคกราฟนะ short ตามน้ำนะครับ ก็ถ้าสำหรับเทคนิคกราฟนะ ถ้าผมก็มีแค่ Fibo ให้ดูอย่างเดียวนะ มันก็คือ มันก็คือการยังไงดี ระดับ week แล้วกันนะ เนี่ย ผมมองว่ามันเป็นการกดดันแล้วกันนะ ถ้าสำหรับมุมมองกราฟนะ ผมมองว่าเป็นการกดดันนะครับหนึ่งนะหนึ่งเลยนะครับ อยู่ใน divergence นะครับ มันเป็นมันเริ่มเป็นสัญญาณ bearish divergence ระดับ week นะครับ แล้วก็ระดับเดือนนี่ไม่รู้เป็นไหม ระดับเดือนก็ได้นะครับ ใกล้ๆกันอยู่นะครับ ระดับเดือนนะ ค่า เอส เอ็ม ไอ ลดลงนะ แท่งราคาสูงขึ้นนะครับ แต่ระดับ week นี่จะชัดเจนกว่านะครับนะ เอส เอ็ม ไอ นะครับ ลดลงนะครับ แต่แท่งราคาสูงขึ้นนะครับ มันต้องฝืนอีกนิดนึงนะครับ ฝืนอีกนิดนึงยังไปได้ต่อนะครับ ส่วนการการเทในรอบนี้ก็เหมือนการเคลียร์นะครับ เคลียร์ เอส เอ็ม ไอ ที่อยู่ในจุดสูงนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีฝั่ง เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ไม่ได้มีแรงขายเพิ่มเข้ามานะครับ ไม่ได้มีแรงขายเพิ่มเข้ามานะ ส่วนใหญ่เป็น panic ตกใจข่าวมันไปเองแหละมั้งนะครับ แล้วก็ปล่อยบงปล่อย buy กันนั่นแหละนะ ก็ภาพรวมเทคนิคมันน่าจะอย่างนี้มากกว่านะครับนะที่มันหลุดลงมาเนาะหลุดลงมาก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรยังไม่มียังไม่เสียมุมมองนะเออเพราะงั้นเดี๋ยววันนี้วันอะไร เสาร์วันอาทิตย์ดึกๆเจอกันแล้วกันเนาะนะครับวันอาทิตย์ดึกๆเจอกันนะครับ วันนี้มีประมาณนี้สวัสดีครับ